สวัสดีครับ นี่คือรายการ SGC Super Game Cash นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ROBlox กันนะครับ Hi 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 นี่คือด่าน ที่เราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ นะครับ นี่คือชุดอะไรนะ Dead Space นะครับ ไม่เชื่อดูข้างหลัง โอเค ซึ่งผมก็มากับคุณตานะครับ ดูกันดู โอ้เช็ด ด่านนี้ผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ โอเค ขอตัดต่อแป๊บนึงนะ บอกอะไรก่อนนะผมใช้แคมตาเซียนะครับ ใครวะ ไอเดียใหม่ครับ คือผมจะสอนเล่น ROBlox ไปเลยนะครับ อันนี้ทำอะไรก็ได้นะ ผมลืมบอกอันนี้คือปุ่มแชทนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า hello T A R R hello talk hello talk แล้วครับผมก็จะมีอย่างนี้มานะครับ ซึ่งด่านนี้ผมลืมบอกผมจะให้ลิงก์เอ้ยบอกไปแล้วนะครับโอเค ก็แค่นี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้ เว็บ ROBlox ง่ายๆนะครับโอเคขอตัดต่อแล้วกัน โอเคครับ ถ้าหากว่าเราเข้าเกมมาใช่ไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราใส่ username ลงไปนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีก็สมัครตรงนี้ได้เลยครับหรือจะใส่อินทาง Facebook ก็ได้ครับ หรือจะนี่ครับ เอ้ยไม่ใช่มันไม่มีครับ เราลองดูครับ เฟซนะครับ ผมจะเฟซ มันโหลดนานครับ ซึ่งผมต้องตัดต่อ โอเคครับผมไม่เอาดีกว่าโอเค ไป จะไม่เซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่ามันไอรหัสผ่านผมจะปิดไว้นะครับเอ้ยรหัสผ่านมันเป็นจุดๆอยู่แล้วแหละ แต่ผมจะปิดนะครับ เพื่อไม่ให้มองนะครับว่ามันมีกี่ตัว นะครับ อ้าวเป็นไรอ่ะ ตัดต่อแล้วกันนะครับตั้งแต่ที่ผมพิมพ์เสร็จนะ โอเคเปิด Camtasia มา ตรงนี้คลิปหน้าผมจะสอนใช้ Camtasia Studio ฮัลโหลครับ บางคน อาจจะเข้ามาที่หน้านี้คือคุณพิมพ์ผิดนะครับ โอเคนะครับตัดต่อนะครับ โอเคครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราไปสมัครใหม่นะครับ เราชื่อ OP Game นะครับหันหน้ามาที่ไอโปนะครับ หนูไม่มีเสื้อผ้าแถมหนูมีนมที่เป็น Roblox ด้วยอ่ะเอาไงดีอ่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะ ฮะ เฮ้อ้าวทำไมผมใส่ชุดไม่กูไม่อยากใส่ชุด แล้วกูก็จะกลับคืนไปกระโปรง No นี่คือท่าตายที่สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราขอเวลาแต่งชุดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะ มากลับมาละ โอเค มันไม่มีปุ่มแชทอะเด็นี่คือตัวของผมนะครับกลัวรอเลยอะเฮือรอเลยอะ เอาผมขอพิมพ์แชทละกันนะครับ แป๊บนึงครับ เอ๊ะทำไมเซิร์ฟนี้มันไม่มีพิมพ์แชทวะ แปลกผมขอเรียก เฮืออย่างเท่อะ ยิงสักนัดนะครับยิงสักนัด ปิ้ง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  เพื่ออย่างเท่ โอเค ขอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ส่วนลิงก์ Roblox ผมจะไว้ เฮ้ย ส่วนลิงก์เกม ร้านที่ผมเล่นอยู่ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค สวัสดีครับ